สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวนิษา บุญศักดิ์ มาจากโรงเรียนกุดบงพิทยาคาร วันนี้หนูจะมาท่องบทเสภาสามัคคีเสวก ตอนวิศวกรรมา เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะคะ
อันชาติใดไร้สันติสุขสงบ ต้องมัวรบรานร้อนหาผ่อนไม่ ณ ชาตินั้น นรชนไม่สนใจ ในกิจศิลปะวิไลละวาดงาม แต่ชาติใดรุ่งเรืองเมืองสงบ ว่างการรบอริพลอันล้นหลาม ย่อมจำนงศิลปาสง่างาม เพื่ออารามเรืองระยับประดับประดา อันชาติใดไร้ช่างชำนาญศิลป์ เหมือนนารินทร์ไร้โฉมบรรโลมสง่า ใครๆเห็นไม่เป็นที่จำเริญตา เขาจะพากันเย้ยให้อับอาย ศิลปกรรมนำใจให้สร้างโศก ช่วยบรรเทาทุกข์ในโลกให้เหือดหาย จำเริญตาพาใจให้สบาย อีกร่างกายก็จะพลอยสุขสราญ แม้ผู้ใดไม่นิยมชมสิ่งงาม เมื่อถึงยามเศร้าอุรา น่าสงสาร เพราะขาดเครื่องระงับดับรำคา ง โอสถใดจะสมานซึ่งดวงใจ เพราะการช่างนี้สำคัญอันวิเศษ ทุกประเทศนานาทั้งน้อยใหญ่ จึงยกย่องศิลปกรรมนั้นทั่วไป ศรีวิไลวิลาสดี เป็นศรีเมือง
ขอบคุณค่ะ